ถ้าคุณคือเจ้าของร้านวัสดุก่อสร้าง คุณต้องฟังคลิปนี้ สวัสดีครับ ผมอู๊ดดี้นะครับ วันนี้ผมนอกจากดูแลเรื่องการตลาดยิง ad โฆษณาแล้ว ผมก็มีไอเดียดีๆ ในการทำธุรกิจมาบอกต่อให้กับทุกๆ คนที่เป็นเจ้าของร้านในธุรกิจต่างๆ ในวันนี้ผมจะมาลงลึกเกี่ยวกับเรื่องร้านวัสดุก่อสร้าง วันนี้จะเป็นคลิปเกี่ยวกับหัวข้อเรื่อง เจ้าของบ้านเครียดผู้รับเหมาทิ้งงาน บ้านก็ไม่เสร็จ ร้านวัสดุก็โดนเบี้ยวหนี้ปัญหาเหล่านี้เป็นปัญหาที่เราพบเจอกันทุกวันในวงการก่อสร้าง เราจะหาทางออกและแก้ไขปัญหานี้กันยังไงมาฟังกันครับ ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปหรือเบาบางลงด้วยโมเดลธุรกิจ Contract Financing ซึ่งผมได้ไอเดียมาจาก ผมเคยดูโมเดลธุรกิจเรื่องการกู้เงิน และธนาคารเนี่ยใช้โมเดลเขาเรียกว่าการเอาสัญญาการจ้างงานมาวางค้ำประกันเพื่อกู้เงิน ผมก็เลยมีไอเดียแนวคิดนี้มาปรับใช้กับร้านวัสดุก่อสร้างเล็กๆ ที่ไม่ได้มีเป็นลักษณะใหญ่โต เขาไม่สามารถเข้าถึงเรื่อง Contract Financing นี้ได้ ก็เลยลองเอามาปรับดูซิเราจะทำยังไงได้ มันถึงจะเอารูปแบบที่ธนาคารใช้มาใช้กับเรากับผู้รับเหมาและกับเจ้าของบ้านเพื่อให้win win win ด้วยกันทุกฝ่าย เราไปฟังรายละเอียดกัน ซึ่งแน่นอนกลุ่มเป้าหมายก็คือต้องการทำให้ร้านวัสดุก่อสร้างเนี่ยขายดีแล้วก็มีกำไร โดยเราจะเจาะกลุ่มเป้าหมายไปที่ช่างรับเหมาก่อสร้างอิสระผู้รับเหมาทั่วไปที่เป็นรายเล็ก ไม่ใช่รายใหญ่ กลุ่มเป้าหมายที่ 2 ก็คือเจ้าของบ้าน หรือนักลงทุนอสังหาที่ต้องการทำบ้านด้วยตัวเอง โดยกลุ่มผู้รับเหมาเหล่านี้มีปัญหาที่พบเจอประจำคือ ไม่มีเงินสดในการหมุนเวียนในการไปซื้อของร้านวัสดุก่อสร้าง ซึ่งเมื่อก่อนโดยทั่วไปก็ใช้การเชื่อหรือไปเอาของมาก่อน แล้วตอนหลังถ้าขาดสภาพคล่องก็จะเบี้ยวหนี้ในร้านวัสดุหนึ่งแล้วก็ไปติดต่ออีกร้านใหม่พอไปเบี้ยวอีกก็ไปติดต่ออีกร้านใหม่ จนสุดท้ายไม่มีร้านไหนปล่อยสินเชื่อให้อันนี้คือปัญหาใหญ่เลย หรือในด้านเจ้าของบ้านก็คือไม่มีเงินสดในการมาชำระให้ร้านวัสดุก่อสร้างก่อน หรือว่าชำระให้ผู้รับเหมาก่อน ซึ่งชำระให้ผู้รับเหมาก่อนก็กลัวโดนโกงโดนเชิดหนีไป ซึ่งบางคนก็ต้องไปกู้เงินจากธนาคาร เพื่อจะมาชำระเป็นค่าก่อสร้าง แล้วบ้านเนี่ยเมื่อยังไม่ได้สร้างธนาคารยังไม่ได้ตรวจ ก็จะเบิกเงินจากธนาคารไม่ได้ เหล่านี้เป็นปัญหาเหมือนงูกินหางนี่คือปัญหาที่เจ้าของบ้านเจอ และอีกแง่หนึ่งก็คือกลัวผู้รับเหมาเนี่ยบวกราคาวัสดุก่อสร้างแพงเกินเหตุ สิ่งนี้ก็เจ้าของบ้านก็กังวลเป็นอย่างมาก ปัญหาที่ผมยกมาทั้งปัญหาของผู้รับเหมาและของเจ้าของบ้านจะหมดไป เมื่อเราใช้โมเดลธุรกิจนี้กันนะครับ ซึ่งปัญหาที่จะได้รับการแก้ไขเนี่ยผมก็จะใช้โมเดลธุรกิจสินเชื่อแบบเขาเรียก contract financing ก็คือการที่เจ้าของบ้านเนี่ยจะสร้างบ้านเมื่อหาผู้รับเหมาได้แล้ว เราในฐานะร้านวัสดุก่อสร้างต้องการที่จะขายสินค้า แล้วก็ให้ได้ราคาดี แล้วก็ไม่โดนผู้รับเหมาชักดาบหรือเบี้ยวหนี้โดยการใช้ contract financing คือเราไปเซ็นสัญญากับ เจ้าของบ้านและผู้รับเหมา 3 ฝ่ายเลย ว่าเงินในการตกลงค่าก่อสร้างทั้งหมด เราจะให้เจ้าของบ้านเนี่ยโอนเงินเป็น 2 ส่วน โดยส่วนแรกโอนเป็นค่าวัสดุก่อสร้างโดยตรงมาที่ร้านวัสดุ แล้วโอนส่วนที่ 2 เป็นค่าแรงไปให้ผู้รับเหมาโดยตรง โดยแบ่งงวดชำระเป็นเปอร์เซ็นต์สัดส่วนการทำงาน อาจจะ 100% แบ่งเป็น 10 งวด งวดละ 10% สัญญาทำไปได้แค่ไหน เราก็ชำระเงินเท่านั้น เช่น สัญญาจ้างงานมูลค่า 1 ล้านบาท แบ่งเป็น 10% ก็งวดละแสน ค่าแรงอาจจะประมาณ 20% คือ 20,000 ดังนั้นงวดแรกเราในฐานะร้านวัสดุก่อสร้าง เราก็ปล่อยของออกไปก่อนเพราะเราได้สัญญาสินเชื่อละ เนื่องจากเจ้าของบ้านเป็นคนเซ็นกับผู้รับเหมา สัญญามันจะโดนเบี้ยวยาก เพราะมันไม่สามารถเบี้ยวทีเดียว 2 ฝ่ายได้ นอกจากมันจะรวมหัวกันโกงจริง อันนั้นก็ซวยจริงๆนะ <laughs> แต่ว่าโดยทั่วไปก็คือเราเซ็น 3 ฝ่ายปั๊บ ทีเนี้ยเราก็ให้ของออกไปเลย ร้านวัสดุให้ของออกไปเลย โดยมีสัญญาแนบ จากนั้นเมื่อผ่านไปอาจจะ 7 วัน 10 วันงานเดินไปได้ step หนึ่งเงินค่างวดจ่ายมางวดแรก 100,000 บาท ก็จะโอนให้ร้านวัสดุ 80,000 และโอนไปให้ผู้รับเหมา 20,000 อะไรประมาณนี้ อันนี้ก็คือเป็นการป้องกันไม่ให้ผู้รับเหมาเอาเงินแล้วไปหมุนข้างนอกแล้วโดยไม่มาจ่ายร้านค้า หรือว่าเอาเงินแล้วหายหนีไปเลย โดยไม่ทำบ้านต่อให้เสร็จ และทีนี้โดยทั่วไปถ้าปัญหาแบบนี้ถ้าเกิดโอนเจ้าของบ้านโอนตรงให้ร้านวัสดุ ผู้รับเหมาทั่วไปก็ไม่ชอบสิถูกปะเพราะผู้รับเหมาบางคนก็มีรายได้จากการบวกราคาสินค้าพวกวัสดุก่อสร้างนิดๆหน่อยๆนั่นเอง ดังนั้นถ้าเราใช้โมเดลนี้ส่วนใหญ่ผู้รับเหมาก็จะหนีไปร้านอื่นถูกไหมโมเดลนี้เราจึงตามด้วยแพ็กเกจ2ด้วยการให้ cashback แก่ผู้รับเหมา ก็คือเราจะมีตั้งกติกาไว้เลยว่า ถ้ายอดสมมุติว่ายอดซื้อต่ำกว่า 500,000 เราคืนให้ 3% ซึ่งอันเนี้ยเจ้าของบ้านไม่รู้เราจ่ายให้ผู้รับเหมา มันคือกำไรของร้านนี่แหละแบ่งคืนให้ผู้รับเหมาไปถือเป็นสินน้ำใจที่เขาพาลูกค้ามา ถ้ายอดเกิน 500,000 อาจจะให้ 5% นอกจาก cashback แล้วก็เป็นสมาชิก VIP ด้วยช่างรับเหมาคนไหนเปิดงานปุ๊บจบงานแรกก็จะมอบสิทธิ์บัตรสมาชิก VIP ถามว่าสมาชิก VIP มีใช้สิทธิ์ทำอะไรบ้างก็ 1 อาจจะได้ส่วนลดมากกว่าปกติในการเป็นสมาชิก 2 อาจจะได้เครดิตวงเงินในการสินเชื่อไม่ต้องมีสัญญา contract อาจจะเริ่ม step ละเท่าไหร่เท่าไหร่ก็เป็นขั้นกำหนดไป เพื่อให้ผู้รับเหมาเนี่ยที่จอยกับร้านวัสดุเป็น member อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรีแล้วก็ทำให้เขาได้สิทธิพิเศษนั่นแหละ นอกจาก cashback แล้วเราอาจจะมียอดสะสมเป็นโบนัสให้เขา เช่นถ้า 1 ปีได้ยอดเท่าไหร่ เราจะคืนกำไรให้เท่าไหร่ หรือจะให้เป็นเครื่องมือช่างที่เราร้านค้าวัสดุก่อสร้างก็อาจจะเป็นที่ได้แถมหรือได้เป็นพ่วงมาจากโรงงาน ก็ทำเป็นชุด souvenir หรือชุดของกำนัลให้กับช่างผู้รับเหมา นอกจากเงินที่เขาได้อยู่แล้ว เหล่านี้คือการผูกพันธมิตรกับผู้รับเหมา และได้ เจ้าของบ้านโอนเงินจ่ายให้เราโดยตรง ทั้งหมดนี้ที่ผมพูดมา มันก็จะตัดปัญหาเรื่องบ้านที่สร้างแล้วไม่เสร็จช่างหนี หรือว่าร้านรับเหมาร้านวัสดุก่อสร้างโดนชักดาบเบี้ยวหนี้โมเดล Contract Financing จะแก้ปัญหาตรงนี้ได้ทั้งหมดเลย และอันนี้คือเล็กๆ น้อยๆใน trick ของการตลาดที่เราคิดนอกกรอบ ให้กับลูกค้าที่ยิง ad โฆษณากับเรา ผมก็จะมีออกไอเดียอะไรให้กับเจ้าของร้านเพื่อที่จะ นำพาให้ธุรกิจนั้นเจริญเติบโตยั่งยืนยิ่งขึ้น แล้วเดี๋ยวในคลิปหน้าก็จะมีโมเดลธุรกิจอื่นๆ อีกที่ผมจะนำมาแชร์และแบ่งปันให้ทุกคนฟังอีกนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ